พี่ เค อาร์ Lifestyle นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งเห็ดมาให้น้อง ได้ทดลองกินนะคะ แล้วก็นะ แป๊บสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องป๊อบปี้วิถีชนบทนะคะ ได้รับพัสดุมานะคะหนึ่งกล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในนะคะ ว่าคืออะไรนะคะ
อะไร คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้มาลุ้นกัน
มาดูกัน
ค่ะ
เอ้ยไม่ทำอะไร
อืม เราจะแกะดูก่อนนะคะ
ทำอะไร ไม่มี
มาจากไหนมาจากประทุมธานีนะคะลำผักกูดนะคะ คืออะไรเนาะลุ้นลุ้นลุ้น
รู้รู้รู้
ลุ้นลุ้นลุ้นเออ
ดูยาก
เดี๋ยวอิดตัดก่อน
ของป้าไม้ก็มี
อ่าของป้าไม้ก็มีก่อน ตัดก่อนนะคะ
ระวังตัดชื่อยาดู
เออ ปั๊บ
ก็ไม่เป็นไร
โอ้ไม่ออก
ออกก็ตัดอีกเลย
ตัดอีกอึ๊บ
อึ๊บ
อึ๊บอึ๊บ แทนแทนแทน คืออะไรปั๊บ
อู้อยากเอาป๊อปเป๊ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเอาดูก่อนว่าคืออะไร
เอาอยากเอาป๊อป
โอ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ไปจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าอะไรอ่ะ
ฮะ
คืออะไรอ่ะ จ้าจ้าจ้า
นี่
โอ้ จ้าจ้า
เราได้รับเห็ด
ไหน
มาจาก FC นะคะ FC ส่งเห็ดมาให้เรา มาจากช่อง kr lifestyle นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ เค อาร์ ส่งเห็ดต่างประเทศมาให้ อันนี้เห็ดอบแห้งนะคะ
โอ้
โอ้เห็ดผึ้งห้วาน
โอ
อบแห้ง
โห
โอ้ยอันนี้หญ้าหญ้าหวานมี
เดี๋ยวแกะให้
มีดอกหญ้าหวานด้วยนะคะ
แกะให้ แกะติ๊กติ๊กเกอร์
ดอกหญ้าหวาน พี่ เค อาร์ ส่งมาให้ทดลองปลูกนะคะ อันนี้ เมล็ดกุหลาบทานผลได้ เดี๋ยวเราจะ เอามาทดลองปลูกนะคะ ว่าจะปลูกที่ประเทศไทยเราเกิดไหม อันนี้คือเชื้อเห็ด หญ้าอันนี้หญ้าสิงโตหญ้าสิงโต
ไหน อันวิยาสิงโต
อันนี้เห็ดอบแห้ง
ย่าตัดให้หน่อย ย่าตัดตรงนี้ให้หน่อยเหมือนกัน ก็ตอนนี้ อุ้ยไม่ได้ไปืเล่นกัน
อ ม นะคะ ก็ได้มาสี่อย่าง ได้มาสี่อย่าง กดลง อึ๊บ ได้มาสี่อย่างนะคะ ได้มาหญ้าสิงโต เฮ้ทำไมหญ้ามันเหมือนเชื้อเห็ดเลย หญ้าดอกหญ้าสิงโต เมล็ดกุหลาบทานผลได้ เม็ดหญ้าหวาน แล้วก็เห็ดอบแห้งนะคะ เออ แต่เชื้อเห็ดที่จะเอามาเพาะไม่มี <laughs> ก็ขอบคุณ FC อีกครั้งนะคะ พี่ kr lifestyle นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งเห็ดมาให้น้อง ได้ทดลองกินนะคะ แล้วก็นะคะเพื่อนๆทุกท่านคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องป๊อบปี้วิถีชนบทนะคะ แล้วก็ช่อง kr lifestyle ด้วยนะคะ คนไทยในต่างแดนของเรานะคะ พี่ๆน่ารักมากเลยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ kr lifestyle ด้วยนะคะ เราจะได้มาเป็นพี่น้องกันนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ พี่ kr ได้รับของแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ <laughs> เอามาทำกับข้าวกินนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วสวัสดีค่ะ